ค่ะวันนี้นะคะเรามาพบกับรถซีดานหรูนะคะ สุดเท่ทรงสปอร์ตสีดำนะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งนะคะ ที่แต่งอยู่ข้างหลังท้ายกระโปรงนะคะ และคันนี้ก็ราคาถูกสุดๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ 1112 Auto นะคะ เราจะมารีวิวรถน่าใช้นะคะ พร้อมชุดแต่งตรงท้ายกระโปรงนะคะ ตัวนี้เป็น TOYOTA CAMRY นะคะ 2.0G เกียร์ออโต้ปี 2011 ผลิตปี 2010 นะคะ เดี๋ยวไปรีวิวพร้อมกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเอาใจสายซิ่งเลยคันนี้นะคะ เพราะว่ามาพร้อมกับชุดแต่งเครื่องเสียงดัง ๆ เลยนะคะ คันนี้คือสวยเดิมเลยค่ะ รถปี 2011 นะคะ แต่ว่าไม่ได้เก่าตามปีเลยเนาะตัวนี้นะคะ ได้เป็นกระจังหน้านะคะ สวยงามค่ะ ก็มีตัดด้วยสีเทาเมทัลลิกด้านในนะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ แต่งโครเมียมนะคะ ตัวนี้หลอดไฟใสๆขาวๆเลยนะคะ สวยงามมากคันนี้สวยเดิมเลยนะคะ ค่ะตัวนี้นะคะเราจะได้เป็นยางขอบ 16ตัวนี้นะคะเรามาดูแม็กนะคะ ใสๆเนียนกริบไม่มีรอยเลยแม็กสวยมากนะคะ ค่ะเรามาดูด้านข้างตัวรถนะคะ ตรงนี้ก็ได้เป็นแต่งโครเมียมนะคะ รอบคันเลย กระจกไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัวนะคะ แต่งคิ้ว โครเมียมด้านข้างอีกสวยงามมือจับโครเมียมนะคะ มีเบ้ากันรอยเล็บด้วยนะคะ รถก็สวยๆเลย มันจะเป็นสีดำมุกนะคะ เวลาโดนแดดมันก็จะสะท้อนเป็นแบบสี glitter สวยมากนะคะคันนี้ นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดด้านท้ายดูนะคะ ชุดแต่งที่เราบอกหน้าตาเป็นยังไงนี่เลยนะคะ เจ้าของเดิมเขาก็แต่งมาพร้อมลำโพงโคตรดังเลยค่ะ ลองเปิดฟังแล้วนะคะ ตึบๆแน่นๆเลยนะคะลำโพงอย่างดีเลยนะคะ ด้านหลังก็ยังเหลือช่องว่างไว้เก็บของได้อีกตั้งเยอะนะคะ มีตาข่ายพร้อมเลย นะคะ นี่นะคะเราก็สามารถเปิดดู ล้ออะไรยังอยู่นะคะ แม่แรงอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ของเดิมอยู่ครบ ค่ะด้านในนะคะ ตัวนี้ก็จะได้เป็นโทนสีเบจนะคะ มาพร้อมพรม ใหม่ๆนะคะ ปูให้ทั้งคันเลย พรมใหม่สีครีมนะคะ สวยงามนะคะ ตัวนี้น็อตเดิมนะคะ ไม่เคยมีขยับเลยนะคะ เสากลางรถก็น็อตเดิม มีแผ่นเพจอะไรอยู่ครบสวยงามเลยนะคะ ค่ะแล้วก็มานั่งภายในตัวรถนะคะแคมรี่คันนี้คือจะกว้างมากๆนั่งสบายเลยนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นเบาะหนังนะคะเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าแล้วนะคะ ตัวนี้ วัสดุภายในเขาก็จะแต่งลายไม้ด้วยคอนโซลเขาจะแต่งเป็นสีเทานะคะ ตัดกับตัวรถสวยงามเลยนะคะ เดี๋ยวเราดูตรงข้างบนนี้ก่อนนะคะ มาพร้อมไฟ คู่หน้าเหมือนกันนะคะ กระจก ใช้งานได้ปกตินะคะ เพดานยังสวยๆอยู่นะคะตัวนี้เราจะได้เป็นพวงมาลัย Multi-Function มี cruise control ให้นะคะพวงมาลัยเขาแต่งลายไม้ด้วยนะคะ แต่งสีเงิน metallic นะคะ มีร่องรอยการใช้งานนะคะรอยจางตามนิ้วมือนิดหน่อยนะคะเลขไมล์ตัวนี้ จะอยู่ที่ 250,000 นะคะ 250,000 กับรถปี 2011 นะคะก็ยังไม่เยอะเนาะรถใช้งานขับสบายๆนะคะตัวนี้ เรามาดูตรงคอนโซลกลางนะคะตัวนี้ก็จะได้ เป็นมีกล้องบันทึก หน้าให้ด้วยนะคะแต่ตอนนี้แบตเตอรี่ต่ำเนาะเราก็ยังไม่ได้เปิดให้ดูนะ นะคะแอร์ด้านหน้านะคะตัวนี้ก็ ใส่ CD DVD นะคะเล่น AUX FM AM ได้นะคะ แอร์ปรับซ้ายขวานะคะดิจิตอล มาดูตรงนี้ต่อนะคะตรงนี้เป็นที่ปรับเสียงนะคะของลำโพงด้านหลังที่อยู่ท้ายกระโปรงนะคะ volume นะคะปรับไปเลยเบสนะคะ High Mid High เราอยากได้ประมาณไหนปรับได้ตามใจชอบเลยรับรองว่าเสียงดังมากๆนะคะตัวนี้แต่งลายไม้นะคะมีที่จุดบุหรี่ด้านใน ที่วางแก้ว ตรงนี้ที่เสียบอุปกรณ์ไฟฟ้ากับเสียบ AUX นะคะเบาะตรงนี้เราก็เลื่อนได้นะคะไว้พิงแขนยาวๆปรับได้ตามสบายเลยตรงนี้เป็น2ช่องนะคะ2ชั้น กว้างๆใส่ของได้เยอะมากตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราไปนั่งเบาะแถว2ค่ะแล้วก็มานั่งด้านหลังนะคะเบาะหนังดีๆสภาพเดิมๆสวยใหม่เลยนะคะมาพร้อมเราปูพรมให้ใหม่รอบคันด้วยตัวนี้ก็แล้วคันนี้ก็จะมีแอร์หลังให้ด้วยนะคะ มีไฟด้านหลังให้สายรัด belt นะคะปกติเลยซ้ายขวาอยู่ครบ เราเปิดลงมาตรงกลางนะคะแต่งลายไม้ที่วางแก้วแล้วเราเข้ามาดูด้านในนะคะ ตรงนี้เราสามารถเปิดออกแล้วก็เอื้อมมือไปด้านหลังได้ก็จะเป็นลำโพงนะคะรับรองว่าดังทั้งข้างนอกข้างในเลยนะคะเพราะตรงนี้เราสามารถเปิดให้เสียงมันเข้ามาได้อีกนะคะแล้วคันนี้นะคะก็ครบครันเรื่องความสะดวกสบายไม่ว่าจะเป็นแอร์หลังหรือว่าม่านบังแดดนะคะด้านหลังแล้วก็ด้านข้างนะคะเราสามารถ เก็บแล้วก็พับขึ้นได้ตามใจชอบเลยนะคะคันนี้นะคะรับรองนั่งสบายแน่นอนเราไปดูห้องเครื่องกันต่อนะคะ ตัวนี้เราก็จะได้เป็น โช้คไฟฟ้านะคะ ดูห้องเครื่องนะคะ 2.0 VVTi นะคะนำดูคันหน้าเดิมๆเลยนะคะตรงแนวนะคะ ไม่มีชนไม่มีกระแทกอะไรแน่นอนนะคะเม็ดอาร์คกลมๆนะคะ น็อตเดิม ยังมีแต้มสีจากโรงงานนะคะทั้งตัวเบรก ABS แล้วก็เบ้าโช้คนะคะ ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ชอบรถที่แบบว่าแต่งแล้วก็แบบว่าขับซิ่งเสียงดัง ๆ อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วสีดำด้วยนะคะ สวยๆแบบนี้หายากมากเลยนะคะ ตัวนี้ Toyota Camry 2.0G นะคะ เราขายอยู่ที่ 388,000 บาทเท่านั้นนะคะ ย้ำนะคะ 388,000 บาทนะคะ คุณลูกค้าเพียงแค่พร้อมจอง 5,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เราสามารถเอารถไปให้ดูถึงที่ได้นะคะ พร้อมจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ให้ฟรีอีกนะคะ โทรมาสอบถามได้ตามเบอร์ด้านล่างเลยนะคะ แล้วตัวนี้นะคะ เรายังมีฟรีนะคะ ประกันเครื่องเกียร์ให้ 2 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรด้วยนะคะ แล้วก็มีฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงให้นาน 1 ปีด้วยนะคะ ตัวนี้ก็ดอกเบี้ยเริ่มต้นสุดพิเศษเลยนะคะที่ 2.79%นะคะ สามารถโทรสอบถามได้ตามเบอร์ด้านล่างตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ หรืออยากดูรถคันอื่นของเรานะคะ ได้ที่เพจ Facebook 712 Auto นะคะ หรืออยากดูรีวิวคันอื่นๆนะคะ อีกมากมายเลยนะคะ ดูได้ที่ช่อง YouTube 11 2 Auto นะคะ กดติดตามกด Subscribe ให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ